ปึก ปีกแท้ อ๋อเธอเหรอฉลาดน้อยไอ้สมมตินี่เข้ามานี่จะมาด่ากันใช่ไหมเนี่ย ฉลาดน้อยไง อ๋อหมายถึงตัวเองสิฉลาดน้อย อยู่ดีๆก็มา คอม เออ ไปเลย เดี๋ยวจะบล็อกไว้ด้วยนะ แต่ถ้าไม่เข้านะ จะเข้าไปด่าพร้อม นะเข้ามาป่วน มาโม้นะ เข้ามาโม้มาอะไรเสร็จแต่ถ้าไม่เข้านะ จะด่าพร้อมแคปหน้าชาแคปหน้าจอ ประจานพร้อมมาติดตามแล้วมาอวดฉลาด แต่บอกให้บอกเฟซบอกไลน์แม่นคัก อันนี้เราก็ไม่ได้นั่นนะเราแค่บอกเป็นแนวทางเด้อแต่ถ้าเข้ามาด่ากันอย่างนี้ก็ ก็ด่าตัวเองนั่นแหละเพราะว่าเราไม่ได้มีสันดานที่จะมา ว่าร้ายใครนะ แคปไม่ต้องลบนะแคปไปเรียบร้อยแล้วแคปไปเรียบร้อยแล้ว การที่เข้ามาในช่องคนอื่นแล้วมาบอกเลขมันก็เป็นบุญ นะเป็นบอกเลขแล้วเป็นบุญ แต่ว่าถ้ามาว่าคนอื่นปึกหรือฉลาดน้อยและดูตัวเองหรือยังนะว่าตัวเอง ฉลาดดีแล้วหรือยัง ก่อนที่จะว่าคนอื่นเขาอะนะ ก่อนที่จะว่าตัวอื่นแล้วโงหัวเข้าไปดูก่อนนะว่าตัวเองอะ ดีพอหรือยังที่จะว่าคนอื่นเขาปึก ที่ว่าคนอื่นเขาฉลาดน้อย และมีปัญญาที่ จะมาบอกคนอื่นไหม นะไม่ต้องลบนะ แคปไว้หมดแล้วแคปไว้หมดแล้วนะไม่ต้องลบ และถ้า พิมพ์ขอโทษนี่ก็ จะให้อภัยนะ แต่ถ้าเข้ามาป่วนเข้ามาอะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องนะรู้อยู่ว่าตัวเองอาจจะเก่งแต่ขอแสดงว่า เก่งจริงอ่ะ แล้วเอาให้สมาชิกในช่องอ่ะ เข้าไปติดตามและดูนะว่าตัวเองจะแม่นอย่างที่ตัวเองพูดหรือเปล่าเราแอดบีไม่ได้แม่นไม่ได้อะไรนะแต่แอดบีบอกแนวทาง บอกแนวทางในการให้ทุกคนที่เข้ามาดูในช่องนี้นะ ขอโทษได้ขอโทษก็ไม่เป็นไรแต่อันนี้เราสอนนะเราไม่รู้ว่าเธออายุเท่าไหร่นะแต่เราก็ไม่เคยว่าให้คนอื่นว่าปึกหรือโง่หรือฉลาดน้อย มันเป็นคำพูดที่คนต่ำๆเขาพูดกันนะ